สวัสดีทักทายครับท่านผู้ชมที่เคารพรักและเพื่อนๆสู่ผู้สุคนครับ พบพ้อกันกับบ่าวกร Channel นะพี่น้องเนาะบ่าวกร Channel มีอิหยังมาให้พี่น้องได้เบิ่งครับกับฝากผลงานไว้นำเด้อครับเด้อสำหรับชิ้นงานชิ้นนี้นะครับ นี่ครับสำหรับงานที่จะฝากไว้ครับก็คืองานเลี่ยมพระกันน้ำนะครับเนาะก็จะเป็นพระเลี่ยมแบบใสๆเรียบๆนะพี่น้องสวยๆนะครับเนาะขอบใสๆครับ งานชิ้นนี้บ่าวกรจะใส่พลาสติกนะอะคริลิกกันน้ำนะครับ ความหนาที่จะล็อกพระองค์นี้ก็จะล็อกอยู่ที่สามมิลนะครับใส่สามมิลล็อกพระนะแล้วก็ขึ้นบล็อกงานนะครับขึ้นบล็อกงานตัวกดหน้านี้ฝาหน้านี่ก็ใช้สองมิลครับผมเป็นตัวกดเนาะพี่น้องแล้วก็พอใส่สองมิลเสร็จเราก็กดประกบล็อกสำหรับแผ่นอะคริลิกนะตัวหน้านะฝาหน้าก็คือตัวนี้ฝาหน้าฝาหลังครับ เป็นความหนาอยู่ที่หนาอยู่ที่หนึ่งมิลครับผมกะรวมทั้งหมดแล้วความหนาก็จะอยู่ที่ห้ามิลพอดีนะกะกำลังงามครับ ตกแต่งออกมาแบบขอบใสนะแล้วก็งานจะออกเรียบๆได้จักหน่อยพี่น้อง งานออกเรียบได้จักหน่อยครับกะสิมาตกแต่งนะหูเลี่ยมหูกันน้ำนะเลี่ยมหูว่าผิดเลี่ยมพระกันน้ำนะขึ้นแต่งหูดอกบัวเด้อพี่น้องเด้อนี่ครับก็ใส่หูดอกบัวให้งานดูสวยงามนะครับแล้วก็ปั๊มให้มันได้ทรงโค้งเงางามขึ้นนะเวลาใส่ไปงานก็จะได้ดูสวยและโดดเด่นมากขึ้นนะครับสำหรับงานเลี่ยมพระกันน้ำขุนแผนองค์นี้ครับแต่สำหรับพระขุนแผนนะบางคนเพิ่นก็บอกว่าขุนแผนนี่เจ้าชู้เด้ว่าซั่นนะครับเนาะบางคนก็บอกว่าเอ๊ะมันก็บ่เกี่ยวกันนะกับขุนแผนเจ้าชู้หรือบ่เจ้าชู้นะครับอาจจะเป็นมุมมองของแต่ละคนนะครับเนาะบางคนก็ว่าขุนแผนเพิ่นก็เป็นนักรบนะครับขุนแผนก็จะชอบจะมีครับกุมารนะครับเนาะเป็นเจ้าแดงในความในตำนานหรือว่าที่เราเคยเห็นในหนังในหยังที่เพิ่นเฮ็ดออกมาก็หลากหลายกันเลยทีเดียวล่ะครับพี่น้องแต่ว่าเป็นจั่งใดก็ตามสร้างนะครับมันอยู่ที่ใจศรัทธาเนาะอันนี้ก็บ่ว่ากันครับอยู่ที่ความชื่นชอบของใครของมันนั่นแหละแต่สำหรับบ่าวกรเองครับก็มีหน้าที่เลี่ยมกันน้ำไว้นะครับ รับผิดชอบเรื่องการเลี่ยมกันน้ำนะครับ ว่าเวลามีลูกค้านะอยากจะเลี่ยมกันน้ำอย่างสิบ่าวกรก็เลี่ยมให้จัดไปครับตาม รูปแบบของพระนั่นแหละนะครับเนาะก็คิดไปตามค่าแรง นะครับเอ้าบ่ว่าหลายอย่าห่างครับสำหรับงานเลี่ยมพระกันน้ำชิ้นนี้ฝากไว้นำเด้อพี่น้องเด้อชื่นชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวกรนำเด้อเด้อ